พระอาทิตย์ตก ที่ โขงเจียม ก็กราบสวัสดี พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องต้อซ่าบ้าเที่ยว วันนี้ผมก็พาทุกคนมา เยือนจังหวัดภูเก็ตกันอีกรอบหนึ่ง มาภูเก็ตอีกแล้ว ตรงนี้เราอยู่ที่ชายหาดเอ่อ หาดอะไรวะ
ลาไว้ปะ
ลาวัย
นี่อันดูป้ายสิ
ก็ขณะนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงสี่สิบนาทีนะครับ ปลายทางของผมวันนี้ก็คือจะพาทุกคนไปดูพระอาทิตย์ตก ที่ โขงเจียม
พระอาทิตย์ไม่ตกที่โขงเจียม
ไปดูพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพกันนะ นี่ พอเราผ่านหาดราไวย์เราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลี้ยวซ้ายเมื่อปลอดภัย มีรถมาเลี้ยวเลย ไปไป ไปไป ตรงไปเรื่อยเดี๋ยวก็ถึงแล้ว เดี๋ยวไปพบกันที่ ตรงช่วงแหลมพรหมเทพเลยแล้วกัน
ไม่จะหกโมงแล้วเหรอ แล้วมันตกกี่โมงอะ
หกโมงยี่สิบมั้ง
ดูแล้วเหรอ
ยัง ขึ้นเขาจ้า
โอ้ยหักเอ้า กูจะถ่ายดีๆไม่ได้ถ่ายดีๆเลยว่าจะเอาแบบฟิบอย่างเงี้ย เหินฟ้ามันไม่โฟกัส
อ๋อพระอาทิตย์ตกไปแล้ว อ้าวพระอาทิตย์ขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ยไม่มีที่จอดรถแล้ว รู้ว่าเขาเลือกจอดกันตรงนี้เอง อุ้ยอุ้ย
โอ้ยไม่มีที่จอดแล้วแหละตรงนั้นมันมีนิดเดียวเอง
ไปดูก่อนนะ เนี่ยถ้าเรามาช้านะ เราก็จะที่จอดรถเต็มแต่ถ้าเรามาเร็ว
เราก็จะร้อน
เราก็จะรอนาน นะ ต้องแผนที่
ฮะ
อ้าว ลงไปยังยัง
ยังติดเมฆอยู่
ถึงแล้วทุกคนนี่พามาดูซันเซ็ต ที่แหลมพรหมเทพ
อ๋อมันต้องอย่างนี้เห็นไหม
ทุกคนต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองเอาจริงๆแล้วอ่ะ มันมันสวยมากแล้วเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกันดีกว่า มุมที่แบบโล่งๆหน่อยแต่ไม่ติดคน ไป คนเยอะมาก บอกเลยคนเยอะมาก
ตกใจ ผ่านๆเนาะเดี๋ยวโดน
ก็ กำลังจะไปแล้ว คุณอาทิตย์ แต่ตอนนี้มองไม่เห็นเป็นลูกแล้ว
อืม
เป็นแต่แสง
วันนี้ไม่วันนี้มีเมฆเยอะ
ถ้ามองไปทางนู้นทางทางนู้นเห็นไหมจะเห็นเป็นแหลมแหลม
อืม อืม
ในกล้องเห็นชัดไหมไม่รู้
เห็นอยู่
นั่นแหละเขาเรียกว่าแหลมพรหมเทพ
ป๊าบ นี่คือตัวแหลม
เดินลงไปไกลเหมือนกันนะ คลิปนี้ก็คงแค่นี้ครับไม่มีอะไรมาก ชิวๆสวยๆ ซันเซ็ต